ใช่ครับสนุกสนุกมากๆเลยครับคือแบบแฟนมีตนั้นอ่ะเป็นแฟนมีตใหญ่มากเพราะว่าพวกเราอ่ะไปกันเจ็ดคน
แต่เป็น เป็นมีตแรกที่เราไปกันเจ็ดคนด้วยครับ
ใช่แล้วสนุกมากเลยครับเพื่อนๆม่วนจอยสุดๆแล้วคือแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแบบก็มีแบบเฮ้ย what's up bro นี่ สนุกดีครับแบบตอนที่แบบไป เฮ้ยตอนนี้แบบเรามีเวลาว่างใช่ไหมเราก็แบบไปเดินเล่นไปเที่ยวเล่นแบบไปถ่ายรูปเล่นอย่างงี้ด้วยสนุกมากเลยครับผม
อ่าใช่
แล้วแบบคืออาหารที่นั่นอร่อยมาก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย คือแบบ มื้อแรกไปถึงเอ้ยไปถึงแล้ว มื้อแรกอร่อยเลย โดนใจมากสุดๆแบบแป้งเขาอร่อยมากแล้วแบบไส้ข้างในแบบหมูอะไรพวกนี้อร่อยมาก
อ๋อนึกออกแล้ว กำลังนึกอยู่ว่าร้านแรกคืออะไร จำได้แล้วที่มันมีอันนั้น
ฮะ
ที่ไอ้นั่น
อันนั้นอันไหน อันไหน
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะอ๋อ โอเคโอ้ใช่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 
ใช่ไหมร้านนั้นใช่ไหม โอเค
อร่อยมากแบบแป้งอร่อยมากแป้งนิ่มมากแล้วคือแบบตัวแบบอาหารส่วนส่วนตัวผมอะผมชอบแบบอาหารอะไรพวกนี้อยู่แล้วแบบชอบกินนะครับก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆที่ได้กินแล้วก็แบบอยากไปที่นั่นอีกครับผมแล้วก็แบบจริงๆแล้วคือผมอะอยาก explore แล้วก็แบบเอ่อตะเวนหาร้านอาหารอร่อยๆทั่วโลกเลยครับผม
อ๋อ
เข้าได้นะครับเข้าได้นะ
งั้นก็เปลี่ยนสายเลยเป็นสายนั้นเลย
สาย east easting
ก้องล่ะพี่โทเขามุ่งมั่นนะว่าถ้าไปแฟนมีตเนี่ยเราจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆแล้ว
ครับ ก้องก็จะหาร้านอาหารอร่อยอร่อยเหมือนกัน คือตอนไปตอนไปแบบว่าประเทศจีนใช่ไหมครับก็คือรู้สึกว่าแบบว่าอาหารฝั่งนั้นอ่ะเป็นอาหารที่แบบว่าคือกล้องกินแบบว่าค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าอากงก้องอ่ะเป็นคนจีนก็เลยแบบว่าแบบจะกินอาหารประเภทนี้บ่อยครับก็รู้สึกว่าแบบก็ชินกับอาหารประเภทนี้เหมือนกันว่าแบบคุ้นเคยเลย
อ่ะนอกจากเรื่องนอกจากเรื่องอาหารเนาะเราได้อะไรจากการไปแฟนมีตต่างประเทศกันบ้าง
โอ้ได้อย่างแรกเลยคือได้เรียนรู้ภาษาเขาครับว่าแบบเฮ้ยแต่ละคำนี้แปลว่าอะไร ไหนไหนน้องก็ขอสักสักหนึ่ง
你好
อ่า เอาแบบแนะนำตัว
แนะนำตัวอีกแล้วเหรอ大家好，我是周俊荣。
大家好我是โทมัสซุนซิงไคนี่ แล้วก็แบบมีคำว่าหวานอานแปลว่าแบบฝันดีนะ เป่าเป่าแปลว่าแบบอะไร รัก
ก็เรียกว่าสะสมคำศัพท์
ที่รัก
ได้
ใช่ครับสะสมแบบคำศัพท์ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เรียนผมจะเรียนนะครับเพราะว่าภาษานี้แบบคือ สำคัญมากๆสำคัญจริงๆเรื่องภาษา
พวกเราเรียกว่าคือช่วงนี้ก็คืองานแบบ แน่นๆเห็นกันแทบแบบว่าทุกวันเลยเออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโหคือ ทำทำงานแทบทุกวันเลยครับผม
ครับก็ก็คิวแน่นจริงครับช่วงนี้ก็อยากไปเจอพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับก็
ใช่ครับ
ไว้เราก็มาเจอกันนะครับทุกคน
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีโอกาสแบบพวกเราแบบอยากมาเจอมากๆเลยครับเดี๋ยวพวกผมก็จะแบบพยายาม active ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับแบบเพื่อที่จะให้พี่แบบหายคิดถึงกันครับ
มีโปรเจกต์อะไรลับๆพิเศษพิเศษที่แบบว่าเตรียมประกาศหรือเปล่า
โอ้
จริงๆมีที่เราเพิ่งไปมาล่าสุดครับไปขอนแก่นมา เขารู้กันหมดแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ก็แบบเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อคืนนี้เลยก็รู้สึกแบบวันนี้ jet lag ครับเพราะว่าแบบ
ถ่ายถ่ายอะไรเหรอครับ
ไม่บอกไม่ได้คือเมื่อวานแบบเพิ่งกลับมาจากเราไป ขอนแก่นมาสามวันครับก็กลับมาก็ยังรู้สึก jet lag อยู่แบบไม่ค่อยชินเวลาเท่าไหร่ ครับก็
จริงครับ
ที่จะอันนั้นก็คือแบบมีโปรเจกต์ลับอันนึงแต่น่าจะ
on เดือนหน้า
คิดว่าอีกจะสัก
ไหมใช่ไหม
ก็ไม่น่าใช่ก็น่าจะนานกว่านั้นแต่ว่ามีโปรเจกต์ลับ ที่จะออกภายในเดือนนี้หนึ่งอันครับก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
อะไรอะมันเป็นประเภทไหนอะ spoil แค่ไหนได้บ้างอะ
เป็นประเภท มีการใช้ acting เกิดขึ้นแล้วกัน มีการใช้ acting
ทำไมทางนู้นดูหน้าแบบคืออะไรอะอะไรอะ
ใช่
เดี๋ยวอ่ะใช่ใช่
ไม่หน้าเหมือนช่วย
ใช่ไหม
บอกด้วยช่วยบอก
ใช่
ใช่ใช่
ด้วยช่วยบอกด้วย
ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วครับทุกคนเราติดตามเลยครับผมโอ้ยผมจำได้ผมรู้เออ
มันโทมัสบอกว่าเหมือนเราไม่นัดกันเลยนะ
รู้ครับรู้ครับจริงๆรู้ครับ
อันนี้จริงอันนี้คือจริงเลยใช่ไหมจริงอันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
เชื่อได้เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดจริงนะเนี่ยสาบานสามนิ้วเลย
เชื่อได้ครับเชื่อ
ล้อเล่นแต่ว่าแต่ว่าพูดพูดจริงอันนี้พูดจริงจริง
นะเหรอ
เร็วๆนี้เลยเหรอ
ๆภายในเดือนนี้ครับ
ว้าวเราสองคนเหรอ
ใช่
มันมันเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนไหม
สองคนเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
ครั้งแรกในโลกนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเคยเคยเห็นมาก่อนแล้ว
อ่า
คืออะไรแบบว่าเวเวนี้เคยเห็นมาก่อนครับ
แอบแอบเรียนนี้มาก่อนแล้ว
เป็นเวนี้แต่ว่า
อย่าบอก
อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในโหมดนี้
อ่า
อย่าบอกนะว่า
แล้ว และแล้วของเราจะยังไงของเราจะพิเศษยังไงจากจะแตกต่างจากของของของ
คือ
ยังไง
คือเราอ่ะเคยทำแนวนี้มาก่อน
อ่า
แต่ว่าแบบเคยทำแบบว่า โปรเจกต์แบบนี้มาก่อนแต่เราอ่ะไม่เคยไปเป็นแบบแนวนั้น
อ่า อ่า
คือโปรเจกต์แบบนั้นมันสามารถแบบมีได้หลาย mood ครับแต่ว่าเราไปอีก mood หนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น mood ที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนเหมือนกัน เพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
ดูหน้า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 โทมัสด้วยตอนที่โทมัส
อันนี้คือพูดมาห้านาทีแล้ว
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
กำลังบอกว่า
เพิ่งรู้เหรอ
รู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
อ่า ดูแล้วเพิ่งรู้เมื่อกี้
ก็ก็คือ spoil เก่งมาก
รู้แล้ว
spoil ห้า
หรือว่าเรามีหลายโปรเจกต์โปรเจกต์ลับ
โอ้ อันนี้แบบคือต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้
ก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกเงียบใช่ไหมมันรู้จริงนี่เอง
คือ ใช่งงงงอยู่งงอยู่ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบพวกเราทุ่มเทมากๆเลยแบบในการแสดงบอกเลยว่าคือพี่ๆไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อน
ใช่
แล้วก็แบบด้วยเขาเรียกว่าอะไรแบบด้วย mood อย่างนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
แต่ดีว่าแบบเผื่อแบบเผื่อ spoil
ละครคุณธรรมเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยใครสอน acting เนี่ย
แฟนแฟนแฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไง
เตรียมใจเลยครับ
เตรียมใจอย่างเดียวเลยเหรอ
เตรียมใจอย่างเดียวเลย
โอ้ยหรือว่าจะเป็นก้องโทมัสเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย ผมบอกตรงๆว่าไม่ใช่ก้องโทมัสครับ
ใช
เออ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับทุกคน
เราไม่เปลี่ยนโพลใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนตลอดครับ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ผมไม่ได้เดา
อ่าไม่ได้จับ ครับผมเราแบบเราเราติดตามได้เลยครับ
นอกจากนี้นอกจากนี้ เราก็ยังจะเปิดตัวว่าเราจะเป็นบอยแบนด์แล้วสองคน
อ่าอุ๊ยอุ๊ยเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้ อืมน้องก้องไป spoil อะไรมาปะเนี่ยฮะ
คือจะ spoil ว่า ไม่มีกล้องครับ
ไปพี่ทอง
แต่มีพี่โทร
อย่าไปพูดอย่างนั้นส
อ่าอ่าโชว์หน่อย
ิ
บอยแบนด์
ไม่ได้ไม่ได้โชว์ไม่ได้ยังโชว์เพลงไม่ได้เฮ้ยอย่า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 
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่กล้องจริงๆอันนี้แบบสาบานจะ
ไม่
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
อ่า
ข้าขอสัญญาว่าข้าพูดจริง และข้าไม่ได้โกหกนะครับ
ได้ต่อ
จุ๊บจุ๊บ
ปุ้นๆเลยใช่ไหม
นี่ไม่บอยแบนด์เหรอที่คุยเนี่ย
บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์
มีพี่โทแน่นอนพี่โทเก่ง
อันนี้พี่โทพี่เก่งนี่แน่นอนพี่ซี
เจด้วย
อ่า
พี่โทพี่เก่งพี่ซีมีใครอีกนะ
พี่เน็ต
พี่เนทพี่แม็ก
อ่า
เหลืออีกกี่คนนะบอยแบนด์มีกี่คน
แต่ไม่มีกล้องเหรอ
บอยแบนด์มีกี่คนนะครับ
หกคน
อันนี้ห้าแล้วเหลือคนสุดท้าย
อ่า
เอ่อ
อ๋ออันนี้เป็นแบบ leader วงครับเป็นพี่ออฟ
พี่บอกว่ามีชื่อวงแล้ว
พี่เอาพี่เอาไปไหม
ใช่มีชื่อวงแล้วหนึ่งไว้
วงอะไรครับ
ก็ยังไม่รู้เลย
ก็รู้อะไรบ้างค่ะ
รู้ปะ
รู้รู้พี่รู้
ก็ ก็บอกได้เลย
ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้จริงๆ
ครับก็คือแบบถ้าเกิดว่าเรื่องไปไปนะครับเราติดตามได้เลย
ผมว่าเร็วๆนี้เฮ้ยมันมีประกาศแล้วว่าจะไปออกแบบ ดี เอ็ม ดี บอยแบนด์ไปออกงาน
อ่าใช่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 คือทุกคนแบบซ้อมยังหนักหน่วงมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนแบบเราติดตามเพราะว่าแบบ โปรเจกต์นี้ จึ้งจริงๆเราคือเห็นแต่ละคนแบบตั้งใจมากๆเลยครับผม
แต่ว่าเร็วๆนี้เราจะเห็นพี่โทใส่เสื้อตัวนั้นอีกไหมคะ
เชื่ออะไรครับ
เสื้อตัวที่ใส่ไปเชียร์น้องก้อง
อ๋อ
อ๋อตัวนั้น
ไหมพี่พี่แพนจะใส่อีกไหมคะ
เอาโอ้โหอันนี้ อันนี้ไม่แน่เลยครับผมไม่แน่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบ
เห็นเหมือนพี่พี่โทบอกว่าแบบเอาไปใส่กรอบรูปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> หิ้งหิ้งไปแล้วขึ้นหิ้งแล้ว
เขาแล้วก็มีแอบไปทำไหม
อะไรครับ
แอบไปทำมาเชียร์เขาไหม
แต่ว่าคือแบบไออันที่ผมใส่อะคือแบบ
ก็
แบบพี่ๆแฟนๆให้มาครับผมก็เลยแบบเฮ้ยใส่มาแบบ support น้องก้องดีกว่าเพราะว่าแบบพี่ๆเขาแบบตั้งใจทำมาแล้วเฮ้ยผมเห็นว่าสวยอย่างนี้ก็เลยแบบอยากโชว์ support ให้กับน้องก้องครับ
ยังไม่จบจอยยังไม่จบมาต่อ
แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดว่าแฟนคลับทำหน้าพี่โทมาให้น้องก้องใส่ไหม
ได้ครับ <laughs> มันมีครับ
แล้วถ้าพี่
ไม่จบแล้วเหรอ
พี่หมอ
ไม่มีอะไรก็ให้กำลังใจจบ
อ๋อครับ ก็ถ้าเกิดว่าแบบ
ไม่ตกลงว่าจะเข้า
ถ้าเกิดว่าพี่มี งานเดี่ยวอย่างนี้น้องก้องจะ support พี่หรือเปล่า
เขาก็มีมีเนี่ยมีแบบต้องซื้อก็ซื้อของไว้พี่โทด้วยลืมเอามาให้
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริงซื้อคาดผมมาให้
ฮะจริง
จริงเอาไว้ใส่แต่งหน้าเดี๋ยวเอามาให้
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
ครับ
เนื่องในโอกาสอะไร
ไม่ก็ช้อปปิ้งแบบว่าแบบในในแอปพลิเคชันแล้วแบบเห็นก็เลยซื้อมาแต่มันเด้ง
เรื่องของเรา
ใช่ก็เลยเด้งมาก็เลยกดมาพอดี
อ๋อ
เขารู้ไหมเขารู้ไหม
เพิ่งบอกตอนนี้เลยเพราะผมอะ
อ๋ออันนี้เพิ่งบอกเพิ่งบอกตอนนี้เลย
เพิ่งเพิ่งนึกออกเหมือนกันก็อยู่ที่บ้านนานแล้ว
ก็ซื้อให้เขา
ใช่
อ่าเป็นพวกอะไรคะเป็นพวกอะไร
เป็นที่คาดผมเขาไว้ใส่ตอนแต่งหน้า
อ๋อ งั้นพอให้ปุ๊บเดี๋ยวให้เลย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูครับจะรอดู
อ่ะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเอามาให้เลย
ได้ครับจะรอดูครับจะรอดู เฮ้ยแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าน้องก้องซื้อมาให้แล้วพี่ก็ต้องซื้อคืนสิ
ได้
ได้เลยเดี๋ยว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 
อ่ะโอเคเอาฝากเราสองคนหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับ
โทมัส-ก้องครับผมก็สามารถติดตามได้ทุกทางเอ้ยทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็อะไร โอเคครับครับสามารถติดตามโทมัส-ก้องได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยครับผมแล้วก็สำหรับงานในอนาคตของพวกเรานะครับช่วงนี้มี แฟนแฟนอะไร fan meet fan meet ของเราซึ่งแบบไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับสำหรับ fan meet ของพวกเราและกี่หมื่นฟ้าครับแล้วก็สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเรานั่นก็คือแบบมี Magic Lover นะครับตอนนี้ pilot ออกแล้วอยู่ใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับและโปรเจกต์อีกอันหนึงอยู่ในอนาคตนะครับคือ Unknown Lover ครับหรือเขาชื่ออันวานั่นเองครับผมก็คือพวกเราแบบ
นั่นก็คือ
เอ่ออยู่ใน process ในการคุยคุยอยู่ครับแล้วก็ขอฝากโทมัส-ก้องอีกทีด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
โทมัส-ก้องนะครับ